วันนี้มายืนที่จุดรวมพลนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปเชิญชวนประชาชนรวมพลกันทำสงครามการเงินด้วยบัตรประชาชนนะครับ ไม่มีใครเสียชีวิตนะ มีแต่ได้ความมั่งคั่งนะส่วนเรื่องเข้าใจผิดที่ประเทศไทยก็จะผิดกันนะ ก็จะยกไปอีกคลิปอื่นนะท่านไปตามดูคลิปอื่น เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้นะครับ เช่น ยี่สิบสี่ มิถุนาทำให้เราติดอยู่ในเขาวงกตมา เก้าสิบ ปี ส่วน สิบสี่ ตุลานะฮะทำให้คนไทยทั้งประเทศเข้าใจผิดว่าการการมีรัฐธรรมนูญกับการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเป็นประชาธิปไตย เป็นความเข้าใจผิดนะฮะเราเข้าใจผิดแล้วทำให้เราเชื่อผิดผิดทำผิดผิดกัน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยแหละไปติดกับดัก ออกไม่ได้ อยู่ในวงจรอุบาท เพราะไปเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญสร้างประชาธิปไตยได้แล้วเลือกตั้ง คือประชาธิปไตยที่แท้จริง <laughs> สองอันนี้เข้าใจผิดกันนะครับ ท่านต้องเข้าเรียนรู้ใหม่ หลักที่ผมนำมาใช้เป็นหลักที่ถูกหลักวิชานะครับ ที่ประเทศไทยไม่ได้ใช้หลักวิชาที่ถูกมาสร้างประเทศ แต่เราใช้ปืนออกกฎระเบียบตามสะดวกตามใจเจ้าของปืนแล้วก็สร้างประเทศกันแบบผิดหลักวิชา ประเทศถึงได้เพี้ยนกันอยู่ทุกวันเนี่ยที่มีคดีต่างๆ มีเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นล่าสุดนะทหารนะคลั่งนะแล้วก็คดีอื่นๆเนี่ยที่มันไม่ไม่ต้องออกมาอย่างเงี้ยแต่มันจบแบบ แบบเช่นที่ว่าท่านไม่ happy อ่ะทุกคนก็รู้ว่าเอ๊ะทำไมประเทศแบบนี้ หรือง่ายๆ ทุกคนก็รู้ว่า ถ้าคุณไม่รวย คือคุกมีไว้ขังคนจน คนไม่รู้หลักกฎหมาย และคนไม่มีพวกสามอันเนี้ยที่คนก็รู้อยู่นะแต่ไม่มีใครแก้อะไร แล้วยังเดินหน้าผิดๆไปกันอยู่กับสิ่งที่ผิดกันไปตลอด นี่คือประเทศไทยฮะเราอยู่ในหลักที่ผิดมาตลอดอย่างไม่ไม่รู้สึกรู้สาอะไร อยู่กับแบบเก็บอาการมันเป็นเวลา เก้าสิบ ปี มันต้องเลิกแล้ว เราต้องมารวมพลกันใหม่แล้วผมจึงต้องทำคลิปใหม่ให้ประชาชนมารวมพลกันใหม่ใช้บัตรประชาชนง่ายๆ ไม่ต้องไปไปเป็นสาวกของม็อบนั้นไปชูพรรคนั้นพรรคนี้อะไรไม่ต้องเลิกไปเลยนะครับเอาละครับ ผมขอคลิปนี้แนะนำเพียงเท่านี้เพราะอยู่ที่แคมป์คนงานเสียงดัง ก็ไปดูคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ